สวัสดีค่ะทริปนี้เรามารู้จักกับมะลิน้ำนะคะมะลิน้ำก็ จะมีทั้งหมดเกือบสองร้อยสายพันธุ์นะคะ ก็ ใครสนใจก็คอยดู ลักษณะดอกของเรานะคะค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีใบที่ก้านที่อวบน้ำนะคะมีสีเขียวสดงดงามค่ะอ่านิยมปลูกแช่น้ำใช้ดินเหนียวนะคะที่เราปลูกนะคะแล้วก็แช่น้ำนะคะชอบแดดอ่าแดดรำไรนะคะ ก็เราตั้งใส่กระถางไว้โคนต้นไม้ได้ค่ะ อ่าใบเดี่ยวเวียงเรียงสลับนะคะอ่าจะเป็นไม้อวบน้ำนะคะมีรากเหง้าอยู่ใต้ดินค่ะ แล้วเวลาเขาจะออกดอกเขาจะแทงขึ้นมาจากตรงก้านใบนะคะขึ้นสูงนะคะเกือบเป็นเมตรนะคะค่ะมีถิ่นกำเนิดแถบอเมริกาใต้นะคะไอแอฟริกาใต้ขอโทษนะและประเทศออสเตรเลียนะคะ อ่าอันนี้ดอกของล่าสุดจะเป็นดอกแบบนี้นะคะ ก็ ดูตามคลิปนะคะแล้วก็ ก๊อปดอกส่งมานะคะเพราะว่ามันมีเกือบสองร้อยสายพันธุ์นะคะเราก็จะเลือกสายพันธุ์ดอกเก๋ๆมาแต่ทั้งหมดก็อยู่ในตระกูลมะลิน้ำใบจะเป็นอย่างนี้นะคะยังก็หัวมนุษย์ต่างดาวนะคะ อ่าเป็นฉมวกแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะจะแยกแฉกออกมางี้อ่าก้านจะเหมือนหลอดกาแฟที่เราดื่มน้ำนะคะอ่าลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเวลาออกดอกเขาก็ก็จะแทงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อ่าลักษณะแบบนี้นะคะ แทงขึ้นมานะคะอันนี้ดอกเขาค่ะ ก็ ใครอยากได้ก็ติดต่อมานะคะ ฟอร์มแข็งแรงค่ะ ดอกไม้เก๋ๆค่ะใส่ กระถางที่มีน้ำนะคะแล้วเราก็ ใส่ดินเหนียวนะคะ ดูความเขียวความสดของเขานะคะ สีเขียวอ่อนถึงสีเขียวเข้มนะคะมองแล้วเย็นตาค่ะสวยงามค่ะใครอยากได้เป็นเจ้าของดอก พันนี้ก็ติดต่อได้นะคะ ชอบดอกอ่ะดอกเก๋ดูใกล้ๆนะเก๋ดีค่ะ เห็นไหมคะ สวยสดงดงามนะคะ ค่ะ อ่า มะลิน้ำนะคะ อันนี้ดูใบอ่อนเขานะคะแอบดูใบอ่อนเขาค่ะ อ่าใบอ่อนอย่างเงี้ยเป็นคล้ายๆฉมวกเนาะ อ่าแล้วก็มีลายเส้นที่ใบนะคะใบเก๋ค่ะใบก้านจะตั้งตรงขึ้นมานะคะอ่า ก้านตั้งตรงนะคะดอกเวลาออกก็จะมีก้านตั้งตรงขึ้นมาเหมือนกันแต่จะสูงจากใบจ้ะ อันนี้ดอกร่วงไปแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็อีกดอกหนึ่งนะคะ มะลิน้ำนะคะ ชอบแดดรำไรนะคะไม่ต้องแดดจัดค่ะแต่แช่น้ำขัง ค่ะ ใบสวยเขียวนะคะ เอาละค่ะมีหลายกระถางเลย ใครอยากได้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะคะฝากกดติดตามด้วยค่ะก้านเป็นก้านอวบน้ำนะคะเนี่ยค่ะเป็นอวบน้ำค่ะ อ่ามาดูที่โคนกันนะคะ เห็นไหมคะ ดูรากเขานะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะแตกหน่อสองหน่อเลยค่ะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้เป็นดอกตูมของเขานะคะ แล้วเวลาดอกเขาทิ้งแล้วก็จะเกิดเป็นเมล็ดแบบนี้ค่ะ ค่ะ เราก็เก็บเมล็ดแห้งไปฝังน้ำได้นะคะ แต่ส่วนมากเราจะแยกหน่อเอานะคะ เราไม่ค่อยเอ่อใช้เมล็ดนะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะเป็นยากค่ะเมล็ด นะคะ ดอกสวยนะคะ มะลิน้ำค่ะ สวยงาม อันนี้อีกดอกหนึ่งนะคะ อ่า ใครอยากได้ดอกไหนก็ติดต่อมาได้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อ่า มะลิน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ